สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้มาพบกับวสาอีกแล้วนะคะกับรายการสถานีขอหวยค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะวสาก็พาชาวสลากพารวยนะคะมาที่นี่เลยค่ะอยู่จังหวัดนนทบุรีเหมือนเคยนะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่วัดค่ะหลายๆคนจะงงว่าเอ๊ะวัดนี่เรามาขอพระหรือเปล่าไม่ใช่นะคะไม่มีการมาขอพระอะไรแต่ว่าวสานะคะไปแอบรู้มาว่าที่วัดแห่งนี้นะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านนะคะมาขอหวยกันเยอะมากๆเลยนะคะใครอยากดูแล้วนะคะตามไปดูกันได้เลยค่ะ
เอาว่าโอสามว่า นานิมายังพันเต สร้างทานานิ
นี่ค่ะและด้านหลังของวสานะคะก็เป็นนี่เลยค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ชาวบ้านนะคะมากราบไหว้นะคะโอ้โหมีคนบอกว่าก่อนที่หวยจะออกนะคะนี่ตรงบริเวณนี้นะคะมีคนมาขายลอตเตอรี่นะคะหรือว่าขายหวยเยอะมากๆเลยนะคะแล้วด้านหลังของวสานะคะก็เป็นเจ้าแม่ตะเคียนเงินตะเคียนทองค่ะที่ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่วัดลาดประดุกนะคะจังหวัดนนทบุรีค่ะเดี๋ยวยังไงนะคะตามวสาเข้าไปดูข้างในกันเลย
ของพระภิกษุอาจารย์ทางเจ้ากรรมนายเวรที่ทางเจ้าที่ทางพร้อมด้วยสีบ้านสีเรือนจงมารับส่วนบุญส่วนกุศล และสร้างทานในวันนี้เมื่อท่านได้รับแล้ว
อ่าแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ภายในนะคะที่เอ่อมาบูชานะคะเจ้าแม่ตะเคียนเงินตะเคียนทองนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะเขามีเอ่อ เจ้าแม่ตะเคียนนะคะเขาบอกว่าเชิญบูชาเจ้าแม่ตะเคียนตรงนี้นะคะก็คือจุดธูปเจ็ดดอกค่ะคุณผู้ชมค่ะ นะคะเขาบอกว่า แม่ตะเคียนทองหอมจันทร์จันหอมสุดาจันทร์แม่ตะเคียนเงินก็จะมีแก้วฟ้าลำดวนสร้อยฟ้าพลอยฟ้าแก่นจันทร์เพชรพลอยจินดานะคะโอ้โหนี่เลยค่ะคือเยอะมากๆเลยคุณผู้ชมค่ะณส่วนนี้เนี่ยนะคะเห็นในตู้กระจกตรงนี้นะก็คือมีแบบเจ้าแม่ตะเคียนเยอะมากๆเลยนะคะให้มากราบไหว้บูชาเนาะนะคะก็สามารถตรงนี้ได้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่บูชาไก่ตรงนี้เลยนี่เห็นไหมคะ บูชาไก่ก็จะมีแบบว่าหลายส่วนมากนะคะมีหลายราคามากมีตั้งแต่ห้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
โนสัมปทานันโตวะโตมาเตภวัตนายโยตุสี ยุอายุโกภวะ
อ่าคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ในส่วนนี้นะคะเราก็สามารถที่จะมาจุดธูปนะคะอ่าบูชาถวายนะคะแม่เจ้าแม่ตะเคียนได้นะคะส่วนใหญ่นะคะคนมาที่นี่ก็คือจะมาขอพรขอโชคขอลาภต่างๆนะคะเพื่อให้อ่ามีเงินมีทองใช้นะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือขอหวยนั่นเองคุณผู้ชมใครที่อยู่ในละแวกนี้นะคะวัดลาดประดุกนะคะก็สามารถมาที่นี่ได้นะคะมาขอเจ้าแม่ตะเคียนเงินตะเคียนทองตรงนี้ได้นะคะยังไงวันนี้นะคะภาษาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ปัตโตปัตโตปัตโต ยันโตเอวังวังเรโหยยันโตชยมังเวภะระปรังเกติเทปริโกเวเสเตตามุตตังโตโมเตตุนะปะตังมังรังสุภานัง
<laughs>